เออ ตั้งเป้าไป
ครับครับกรารนมัสการครับปู่ตั้ง
ค่ะนมัสการค่ะ
เออ
ครับ
คนหลายหลายอยู่นี่เลย
ครับครับอืมเข้ามาทำอะไรกันครับปู่
เออ เออมาต้องต้นดาด
อ๋อครับครับครับปู่ครับ
เออปัดกวดสลาแน่นั่นน่ะนี่ไง
อ๋อ ครับเสียงเสียงดังมากเลยครับปู่เสียงอะไรครับเสียงลมใช่ไหมครับปู่
ล่มล่มด้วยนี่ล่มด้วยนี่
อ๋อครับครับอยู่ที่วัดอยู่ที่วัดปู่ลมแรงมากเลยใช่ไหมครับ
อ่า ย่าล่มนี่เว่อเว่ออยู่นี่
ครับครับปู่
วันก็ตกวันฝนตกป่ะ
ครับอืม
วันก็ตก
ครับครับของของงวดนี้มีผีแม่ลูกอ่อนมาบอกหรือยังครับปู่
บ่บาดที่นี่โอ้โอ้คือล่มแต่ว่าบางคนไอ้มาบอกว่านี่แต่ว่าพอได้เลขแล้ว
ครับ
เออมาบอกแต่ว่าได้ได้จ้าจ้าแล้วงวดนี่
อ๋อแล้วแล้วปู่ปู่ได้เลขมาจากไหนครับปู่
เออฟังเสียงโอ้ยฟัง
ครับ
พอฟังได้ได้ขับรถคันเก่าเดียวล่ะ
อ๋อครับ
เออฟังขับรถคันเก่า
ครับ
มันไปขับไปมันไปตกเหวไม่ล่ะดาบสั้นดาบสั้นเครื่องเดินเลย
อ๋อครับปู่
บาดนี้เลยถอยถอยขึ้นได้เฮ้ยฝันตัวเนี่ยวะ
ครับ
อ่ารถคันเก่าเนี่ยละ
อืม คันคันไหนครับปู่
ทะเบียนในเก้าเจ็ดเจ็ดสี่
อ๋อครับครับปู่
พอจะเอาทะเบียนรถคันนี้เลยบาดเนี่ย
ครับปู่
ฝัน
อืม
ฝันเป็นเรียงเป็นเล่าเลยงวดนี่
ครับ
อ่า
อืม
จังไหนจังไปตกเหววะเนี่ยนะ
ครับอืมอัน
แต่ว่า
รถรถคันนั้นเป็นรถ
อืม
เป็นเป็นรถตู้ใช่ไหมครับปู่คันนั้น
เออรถตู้สีขาว
ครับ
เนี่ยพอนั่งทำความสะอาดรถอยู่แล้วหน้าประตูมันยังตั้งได้เยอะเนี่ย
ครับ
เนี่ยดีนี่แกวะ
ครับได้ยินครับปู่
เออทำความสะอาด
ครับ
เดี๋ยวต้องมาไล่ว่าไว้ให้แม่ยานั่งมาเนี่ย
ครับครับปู่
ปานนั้นที่ให้โชคพอจะเอาเลขตัวนี้เลยยึดเลขตัวนี้เลย
อืม ครับปู่
อ่าที่กลับไปกลับมาที่สามตัว
ครับ
แต่ก็มาตัดสองตัวน้ำ
ครับตัดตัดสองตัวเป็นตัวไหนบ้างครับปู่
ตัดสองตัวนี่พอจะตัดเจ็ดที
ครับ
ครับ อ่าเก้าเจ็ด
ครับ
เลขสามตัวนี่พอจะเรียนเก้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดเจ็ด
ครับ ครับ
เออมีตัวนี้
ครับแล้วก็เก้าเก้าเจ็ดสี่ด้วยไหมครับตัวหนึ่งปู่
เออเขาเอ อเก้าเจ็ดที่น้ำ
ครับ ครับปู่
อ่า
อืม ครับ ถ้างั้นก็
ทะเบียนมันเออทะเบียนมันเก้าเจ็ดที่
ครับ ครับปู่ อืม
ฝันเกี่ยวเป็นเรียงเป็นเล่าด้วยงวดเนี่ย
ครับ
ค่ะโดนๆปู่สิฝันเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เออ
ว่า
งวดนั้นก็ทะเบียนเข้าสามตัวแม่นบ่ค่ะ
ว่า
ใช่
เข้าสามตัวได้งวดน่ะล่ะ
ครับ
แต่ว่ามากงวดนี้นี่มันอีกจังไง
ครับ
โอ้ยหลายงวดนี้กับว่าเขาเนาะ
ครับ ครับปู่
เออมันจะมีเขามีรุดละเอาสักมือนึงละมันจะได้
ครับ ครับปู่ อืม ครับ
ล้างรถทำความสะอาดล้างข้างในมัน
ครับ ครับปู่ ที่ ที่เกิด ที่ ที่ปู่ฝันว่าได้ขี่รถลงเหวเนี่ย นาน ฝันนานหรือยังครับปู่?
ฝันเมื่อวานเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
ว่าว่าเด็กพออยู่โอ้ยตกเหวเราดากตั้งเกินเดิงเลย
อ๋อ ครับครับ
หรือมันจะลงล่างบ่ล่ะบัด
ครับ
อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันถอยขึ้นมาได้บาทนี่
ครับ
พอก็ยังนึกนึกแปลกแปลกใจอยู่เอ้าเปิดสูงนึกกว่านี้คือจังถอยขึ้นมาได้แต่นี่เพราะว่า
อืม ครับ
เลขนี่จังบนทั้งล่างแหละตามที่พ่อคิดอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ ครับปู่
เออ มันหัวมันสุบลงไปพุ่นอ่ะ
ครับ
เหวมาถอยขึ้นมาแบบมันอยู่ตรงเครื่องบาทเนี่ย
อืม ครับปู่
มันก็ที่ในตัวนี้แล้ว
ครับ ครับ แสดงว่าในความฝันนี่ปู่ยังไม่ได้ ส อั่น เสียชีวิตใช่ไหมครับปู่?
บัวบัวยัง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 
อ๋อครับ
ยัง
ครับ
บอกไปใช้มาอีกแล้วว่าเด็กเจ็ด
ค่ะ
อืม
แต่ว่าตัดสองตัวไว้นำก็ดีเนาะเทื่อมันมาสองตัว
อืม เออตัดเออตัดสองตัวไว้น้ำ
เพราะว่าลงลงเหวเนาะค่ะปู่
เออหัวมันตัดนี่ล่ะหัวมันตัดจริงๆเลย
อืม
ตาก
อืมครับ
ค่ะ
ตากตั้งเกินเดิงเลย
ครับ
บาดนี่พอเลยตัดที่ใจตาตาถอยขึ้นมาจากเหวนี่ขึ้นมาได้เลย
อืม ครับ
เออถอยขึ้นได้มันต้อง
อืม
อืมค่ะ
ครับ
เอา
อืม
นี่ละมิสนี่ละบอกงานโยมเพิ่น
ค่ะ
ครับ
เที่ยวก่อนปู่ก็ฝันแนวนี้เนาะแต่ว่าเที่ยวก่อนนี่ขับขับไปธรรมดาเนาะค่ะ
เออ
เออครับไอ้ธรรมดาเชียวว่านั่นมันเข่า
แล้วมัน มันเข้าสามตัวบนเนาะค่ะ
อืม
เออสามตัวบนนะ
ครับ
นี่ละนี่มาฝัดเจียวอีกแล้วรอบไง
ครับ ครับปู่
อ่าเจ็ดปีนี่อย่าลืม
ก็คือ ครับ
เข้าเจ็ดนี่ก็อย่าลืม
ครับปู่ อืม ก็ถ้าเกิดปู่ได้ฝัน นิมิตฝันในลักษณะนี้มันมักจะออกเลขทะเบียนรถใช่ไหมครับปู่?
แมนแมนแมน
อืม ครับ
มันมันออกวันอย่างไรเหรอ
ออกวันพุธครับปู่
โอ้ยวันพุธนี่มันมีสี่กับเจ็ดเด้อ
อ๋อครับ
ค่ะ
เออ
มี 4 กับ 7 ครับ
สี่กับเจ็ดแปดแปดนี่เป็นตัวร่องแปดกับศูนย์นี่เป็นตัวร่อง
ครับ ครับปู่
นี่แหละวันวันนั้นวันพุธนี่
ครับ วันพุธครับปู่
อื อืม
อืมครับ
งั้นงั้นเพิ่มแปดศูนย์ด้วยไหมคะปู่หรือว่าเอาแค่เจ็ดสี่
เอานี่ละเอาเลขรถเอานี่ละ
อื
อ๋อค่ะ
มครับครับปู่
โอ้ตีตัวเนี่ยตัดเลยไอ้ญาติโยมคนตัดเลย
ครับครับแล้วแล้วปู่ได้เอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงหรือยังครับปู่
บ่บ่คันได้เสียงยังมาเสียยากยากน้ำงานน้ำกันเนาะ
อืมครับครับปู่
ไว้คุณนึงมากเลยนึกคุณนึงมากอะเออปิดประตูนอนเบี้ยงเงี้ยหน้ามันเนี่ย
ครับครับปู่
นอนไปเหียบงูก็เลยเนี่ย
ครับ
นี่ละเอาตัวนี้ละไม่ต้องไปเอาตัวไหน
ครับ
ยึดตัวเดียวนี้เลย
ครับครับปู่
โอ้เพราะว่าพอได้ฝันคักโคตร
ครับ
ไหนจังหวะสั้นจริงดิ่งลงไปกัน
ครับอืมก็คือว่าอันเลขสี่ตัวทะเบียนรถนี้ให้ตัดเอาอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
อืมไปพุทธาเอา
อืมครับครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดสี่อ่า
ครับแล้วส่วน
เจ็ดทุกบอก
ครับส่วนตัวปู่ชอบตัวไหนที่สุดในทะเบียนรถครับปู่
ทะเบียนรถเด็กพ่อมาเจ็ดทีละ
อ๋อเจ็ดสี่
ค่ะ
อ่าเจ็ดที
ครับอืมเจ็ดสี่ครับแล้วผี
รถผมจะออกตัวท้ายนี่ละ
โอ้ครับครับปู่
เออเจ็ดทีเนี่ยละแต่มันจะออกมันจะออกตัวท้าย
ครับครับ
โอ้ยจะมันโอ้ยฝันคักฝันแนวโอ้ยไงวะตายจังไหนเกี่ยวขึ้นได้เนอกบาทอย่างรถบาทเนี่ย
ครับ
เออตัดสินใจมาตัดเคียงเอาติดแล้วถอยเขาเกี่ยวเขาเกียร์ถอยถึงมาตั้งโคกมา
อืมครับครับปู่
เฮ้ยดีใจว่ากัน
อ๋อก็คือว่าถอยหลังขึ้นเลยใช่ไหมครับปู่
เออถอยหลังขึ้นมาเลยโอ้ยดีใจละบาดเนี่ย
อ๋อถอยหลังขึ้นเนาะปู่แปลกมากเลย
อันแรกว่าจะแจ้งบอกงานโยมเอารถมาดึงจะดีแล้วเนี่ย
อื
อืมค่ะ
มครับ
โอ้ยเออฝันเป็นตูเป็นตาเลยยังมา
ครับ
รถกับบุบุกบ่ยัง
อืมครับ
มันขี่ดีอยู่รถก็เลย
ครับครับปู่หรือว่ามันจะออกทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่าครับปู่
สงสัยนี่แล้วนะเพราะว่าต้องมาบุญมาลางเด้อเพราะว่าหัวมันสุกลงลางไง
ครับ
อืมค่ะ
บาดนี้ถอยขึ้นมาตั้งเรื่องนี้บาดนี่
อืมครับ
ถอยขึ้นได้นะ
ครับ
เออผู้ใดตีเลขจริงๆไงคนตีลองเบิ้งให้เฮ็ดชี้เอาตีลองเบิ้ง
ครับครับปู่
เออว่ามันถอยหลังขึ้นมาได้
อืม ครับถอยหลัง
นี่ละเออพอที่คิดเอาตัวนี้ละ
อ๋อ ถอยหลังหรือว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับปู่สี่เจ็ดเจ็ดอย่างนี้หรือเปล่าครับ
เออ คืออยู่
อืมมันเลขมันจะถอยหลังมันจะสี่มันจะกลับสีมาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เพราะสีมันอยู่ข้างหลังครับปู่
เออแมนอยู่แมนอยู่เพราะว่ามันมันมันถอยหลังขึ้นนะ
ครับก็คือ
อ้าวคือเว้ย
ครับครับก็คืออันเลขทะเบียนรถน่ะเก้ามันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับปู่
เออเก้าอยู่ทางหน้าเนี่ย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 ทางหน้ารถโตเนี่ย
ครับ ครับ
เก้าเจ็ดเจ็ด ดีอ่า
ครับ แต่ว่าทะเบียนรถเนี่ยปู่ถอยหลังขึ้นสี่เหมือนจะเป็นสี่เจ็ดเจ็ดเก้าอย่างนี้เนาะสลับกัน
เออแต่รับกันที่เราพอสงสัยว่ามันถอยหลังขึ้นมาเนี่ยนะ
ครับ
ขึ้นมาตั้งเรื่องเด้บาทเนี่ย
ครับ
มึงอะมันลงล่าง
ครับ
แต่เดี๋ยวมันจะขึ้นเรื่องเด้บาทเนี่ย
อืม ครับ ครับปู่
เออข้างล่างข้างบนเด้บาทเนี่ย
ครับ อืม ครับ แล้วแล้วแล้วปู่จะเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงอีกใช่ไหมครับปู่
เออ จิเสียงมือ มือมือเนี่ยนะจะลองเสียงลองเบิ่ง
ครับ
เออขึ้นล่างแล้วก็สิขึ้นบน
อืม ครับ ครับปู่ อืม ครับ แล้วผีผีแม่ลูกอ่อนกับผีคนแก่ไม่มาใช่ไหมครับปู่งวดนี้
บ่บ่บ่เห็นมาเออบ่เห็นมา
อืม ครับครับ
เออ
งงั้นต้องรอดูโค้งสุดท้ายใช่ไหมครับปู่
มึงคงจุดท้ายว่ามันจริงมาจังไดแต่ว่าที่แน่ๆน่ะหนาคือว่าเคยรีรถ
ครับ
เพราะก็ขึ้นมันใจอยู่เพราะว่ามันลงมันลงล่างแล้วมันที่ถอยขึ้นมาได้ มันที่ขึ้นบน
ครับปู่
อ่าทั้งล่างทั้งบนก็บ่จับเพราะว่าฝันทำนองไง
ครับครับปู่
อืม
ครับ หรือว่าอาจจะเป็นเลขเบิ้ลก็ได้เนาะปู่งวดนี้
ค่ะ
บ้ามันจะมาอยู่ว่าเหรอ
ครับ วันพุธก็ไม่แน่เหมือนกันครับปู่
เมื่อวันพุธหนึ่งกับวันนี้เลย
ครับ
เบิ้ลมันก็จีเบิ้ลจิตจิตตอนนั้นแล้วล่ะ
เผื่อ
ครับครับปู่
ค่ะ 477 เนาะค่ะเนาะ
เออ สวยอยู่
ว่าแดงมามันก็จีมาเบิ้ล
ครับ อืม ครับ แต่ว่าส่วนตัวนี่ปู่ก็ชอบเจ็ดสี่สี่เจ็ดใช่ไหมครับปู่ในทะเบียนรถ
เออแม่นว่ามาเจ็ดที่ที่เจ็ดเนี่ยนะ
อืม ครับครับผม
บางที ก็เดี๋ยวอีกตัวนึงก็เป็นตัวร่องก็ได้เก้าเจ็ด
ครับ
เออ
อืม ครับครับแล้วแล้วในความฝันนี่ปู่ขี่รถไปกับใครครับปู่
ไปผู้เดียว ครับตกหมอกตกหมอกหัวโลนๆนะครับ
อืม
ไปเลย
ครับ
ว้ายยังไม่แล่นไปอยู่ดีๆยังไม่จะไปหัวกักที่เยี่ยมน้องเหวมาเนี่ย
อ๋อครับครับปู่ครับ
โอ้เลิก โอ้ยตกใจว่ากันเจ็บนึงเลย
ครับ
โอ้ยจังไดจะขึ้นได้เนาะว่ากัน
ครับ
พอมันขึ้นออกจากหน้ารถได้ยังนั่งอยู่หน้ารถอยู่
ครับปู่
เลยตัดสินใจสตาร์ทรถเรือล่างข้างขางมันลาน้ำแคบล่างข้างขางมัน
ครับ
ล่างท้ายเด้อ
ครับครับปู่
เอาน้ำแคบลงล่างท้ายกระจกแล้วมันดำบอกเขาล่างรถ
ครับครับปู่ครับผมยังไงก็
ค่ะ เทื่อมันออกอีกเนาะ
เออเผื่อออกทะเบียนรถปู่เพราะปู่ฝันเกี่ยวมันมักจะออกใช่ไหมครับปู่
แต่ว่าพอว่ามันออกแค่ละ
งวดนั้นก็ออก
อืม
77 เด้อค่ะปู่ ปู่ฝัน
เออ
ออกเก็บเด็ดได้ล่ะงวดนั้นก็เลย
เห็น
ครับครับ
ค่ะ
แม่งวดนี้มาต่ำอีกแล้วมามาปั่นเกี่ยวอีกแล้ววันเถอะ
ครับครับปู่
อ่า
อืมครับครับยังไงก็ขอขอบคุณปู่มากๆสำหรับแนวทางชุดต่องวดนะครับปู่
อืมขอให้ญาติโยมมันลำนำด้วยทุกผู้ทุกคนเอาไว้เมื่อใดเด้องวดนี้เด้อ
ครับครับปู่ครับ
ติดนี่เลย
ครับ
เออ
ค่ะ
เอาเอาเอาเจริญพรลงว่า
ครับสาธุครับปู่ครับ
สาธุค่ะ
อืม
ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางชุดต่องวดของปู่ลึกลับเนาะฝันเห็นทะเบียนรถนะครับนะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางชุดต่องวดของปู่ลึกลับนะครับเป็นเลขนิมิตฝันของปู่เนาะนิมิตฝันว่านะครับได้ขี่รถตู้แล้วแล้วก็รถของปู่เนี่ยไปตกเหวหรือว่าตกเขานะครับท่านผู้ชมก็เลยตีมาเป็นทะเบียนรถของปู่เนาะ9774 ยังไงก็ให้ท่านผู้ชมตัดเล่นด้วยนะครับตัดเป็น 3 ตัว 2 ตัวเนาะนะครับแอดมินตัดให้แค่ 974 นะครับเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ